สวัสดีครับพี่น้องนายฮ้อยพาเลาะที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ เช้าๆ จังซี่ บรรยากาศแนวนี้นะครับ เอางัวออกมาล่ามนะครับ เลี้ยงงัวต้องเลี้ยงสไตล์นี้ครับพี่น้อง ซื้อมาใหม่ๆ จ่อยๆ พี่น้อง มีแต่กระดูก นี่ เอามาเลี้ยงไว้บ่ดนเด้พี่น้อง ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน ก็เลยมาทับเจ้าสติงเล่ มีลูกติดมาตัวหนึ่ง แยกลูกกับเพิ่นไปนะครับ เป็นงัวบ้านๆ นี่ เลี้ยงบ่ได้กินหัวอาหารหยังเด้พี่น้อง เลี้ยงแบบธรรมชาติ กินฟางกินหญ้าธรรมดาธรรมดา ตอนนี้ได้อยู่ผ่านสองรอบนะครับ เจ้าสติงเล่ สูงอยู่ประมาณ 145 ความสูงลาว เบิ่งหางลาว เบิ่งหางลาว เบิ่งท้ายลาว เบิ่งท้ายลาวพุ้นล่ะ <coughs> บ่ทันเอาหมอมาตรวจ นัดตรวจแล้ว แต่ว่าก็เลยบ่ได้ตรวจ ลาวก็เลยรอคิวเบิ่งนะครับ รอเบิ่งให้มันได้หลายเดือนจั่งสิตรวจเบิ่ง นี่ ในใจผมนี่ว่าแม่นแล้ว มิดอิงติ่ง แม่ปานทอง ลูกตัวที่สอง เจ้าสติงเล่ ตัวติดว่างหันเป็นตัวผู้พี่น้อง งามงาม เพิ่นเลยขอแบ่ง ก็เลยแบ่งไป ผู้หนึ่งเอาแม่ ผู้หนึ่งเอาลูก เอามาเลี้ยงไว้คราวเดียวจั่งได้บักใหญ่เลยพี่น้องครับ พู้นล่ะ กินหญ้าดีดี หนาลื่นตื้น มันมีคนมักคนชอบกะสิ คันได้ราคากันกะสิแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ว่าเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่คือว่ามันเลี้ยงง่าย เลี้ยงคราวเดียว วึบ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 ขึ้น สีดี ต้นโตดี กินหญ้าดีนะครับ พุ้น โอ้ย ท้องแล้ว ท้องสติงเล่ คือสิผ่านไปแล้ว ได้สองรอบแล้วครับพี่น้องครับ รอตรวจนะครับ เอา เก็บบรรยากาศเช้ามื้อนี้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ แม่นี่เพิ่นมาถามขายให้ ไปซื้อเพิ่นนำบ้าน นี่ งัวบ้านๆ เป็นลูกแรก <coughs> นี่ เพิ่นอยากใช้เงินว่าซั่น ก็เลยขอ เลยเอามาไว้ นี่เป็นลูกแรก นี่ ลูกนี่เป็นลูกของ เป็นหลานของ KF31 เพราะว่าตัวพ่อลาวนี่เป็นลูกของ KF31 นะครับ เบิ่งลูกเบิ่ง เป็นตาเอา เป็นตาเอา เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก นี่ เห็นลาวเป็นตาฮักก็เลยเอา ตัวเมียพี่น้อง ตัวเมีย พุ้นล่ะ เบิ่งแหน่ หนังเป็นย่นๆ เบิ่งลูกเบิ่ง พุ้นล่ะ เชื่องขนาดพี่น้องครับ เบิ่งตาดหลัง เบิ่งตาดหลัง เบิ่งท้าย พุ้นล่ะ เชื่อง เชื่อง พุ้นล่ะ ฮู้จักความนะครับ นี่ นี่แม่ลาว แม่เราก็สิเริ่มเป็นสัดแล้ว แม่เราก็ได้ นี่ แม่เราก็สิเริ่มเป็นสัดแล้ว เป็นลูกแรก ซื้อมาทีแรกจ่อยจ่อย <laughs> เอามาเลี้ยง เอามากินห้ำ นี่ คราวเดียวเหลือมองๆ ขึ้น นี่ เห็นบ่ เป็นสัดแล้ว สิเป็นสัดแล้ว นี่ลูก เบิ่งลูก เบิ่งลูก เป็นหลานของ KF31 นี่ เพิ่นโค้มตัวนำบ้าน บักใหญ่ พ่อมันก็ได้ นะครับ พุ้น เห็นบ่ เฮ็ดตูอยู่อยู่ นี่ นี่ ตอนนี้เพิ่นให้ผม 28 ลูกกับแม่นี่ พี่น้องนำบ้านให้ 28 แต่ว่าพี่น้องทางเบิ่งยูทูบนี่จักสิให้จักบาท <laughs> โอ้ย คันเพิ่นขอแบ่งก็สิได้ปันเพิ่นตั๊ว เอามาเลี้ยงปันพี่น้องคักๆ กันละเนาะ เอา พี่น้องผู้ใดสนใจ ผู้ใดทัก ผู้ใดอยากได้ หรือว่าผู้ใดอยากคุย อยากถาม ก็ 093-691-8796 093-691-8796 ขอบคุณพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กับบรรยากาศเช้ามื้อนี้ นำมาฝากพี่ต้อนน้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ